สวัสดีค่ะ ครูส้มนัสรานะคะ วันนี้มีข่าวดีมาบอกค่ะ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ LifeWave ของเราเนี่ยกำลังจะมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการดูแลความงามโดยเฉพาะเลยนะคะ สาวๆห้ามพลาดค่ะ วันนี้ครูส้มก็จะมา บอกให้ทุกท่านเตรียมตัวค่ะ ที่จะได้เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ซึ่งจะเปิดตัวเนี่ยเดือนหน้านะคะ ชื่อว่า ลาวิด้าค่ะ ผลิตภัณฑ์ลาวิด้าเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้สาวๆ หนุ่มๆ เนี่ยมีความสวยความหล่อนะคะ จากข้างในนะคะก็คือสวยจากภายในสู่ภายนอกกันเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงก็สวยจากภายนอกสู่ภายในด้วย เรามาดูกันนิดนึงอะค่ะว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์เซตเนี้ยเขามีประโยชน์อะไรนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะโดยปกติเนี่ยเราใช้ เอ็กซ์ สามสิบเก้า กันเพื่อฟื้นฟูนะคะ แล้วก็ทำให้เซลล์เราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ รวมไปถึงเซลล์ผิวพรรณเราด้วยนะคะแต่ในส่วนของอะลาวิด้าเนี่ยมันจะลงไปลึกถึงชั้นของการกระตุ้นนะคะตัว ไฟโบบลาสต์นะคะซึ่งเป็นเซลล์ที่มันเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เพราะฉะนั้นคอลลาเจนก็จะเป็นพื้นฐานของโครงสร้างผิวหนังค่ะ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่รู้สึกว่าผิวรู้สึกมันอ่อน อ่อนล้านะคะ ผิวมันเหมือนกับความยืดหยุ่นมันเสียไปนะคะ มีริ้วรอยนะคะ ร่องแก้มต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะ เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้นะคะ นอกจากในส่วนของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วนะคะ ตัวแผ่น Alavida Patch เนี่ย มันยังสามารถที่จะ ช่วยลดภาวะหนึ่งที่เราเรียกว่า oxidative stress ซึ่งมันจะทำให้เกิดเรื่องของการ มีอนุมูลอิสระที่มันจะทำลายเซลล์ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ผิวหนังหรือเซลล์ต่างๆในร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์นะคะ อีกประการหนึ่งก็คือว่าประสิทธิภาพของแผ่นตัวนี้ค่ะ มันสามารถไปกระตุ้นต่อมไพเนียลนะคะ ซึ่ง มีผลในเรื่องของการหลั่งของสารตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าเมลาโทนิน เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านที่ใช้ผลิตภัณฑ์ แผ่นแปะอลาวิด้าเนี่ยบางท่านเนี่ยจะรู้สึกว่าหลับได้ดีนะคะ แล้วก็หลับได้ลึกนะคะ เพราะว่าการนอนเนี่ยมันมีผลทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้ มีประสิทธิภาพในการที่จะซ่อมแซมเซลล์นะคะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ มีการหลั่งของฮอร์โมนต่างๆนะคะ ความสมดุลของฮอร์โมนต่างๆ ที่ดูแลสุขภาพโดยองค์รวมเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วย อย่างที่บอกค่ะว่าสวยจากภายในสู่ภายนอก ทีนี้อ้าวแล้วอย่างนี้สวยจากภายนอกด้วยนะคะ เข้าไปสู่ภายในเราก็มีเซตตัวของ day cream นะคะ แล้วก็ night cream ที่อยู่ในเซตของ Trio เนี้ยจะบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะคะคุณส้มบอกบอกเลยว่าถ้าเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ทั่วๆไปเนี่ยในราคาขนาดนี้นะคะ ไม่สามารถ ที่จะได้ ตัวผลิตภัณฑ์ชุดแบบนี้ได้นะคะ ตัวผลิตภัณฑ์ในส่วนของ Day Cream กับ Night Cream เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่ เป็นเขาเรียก plant based นะคะ ก็คือสกัดจากธรรมชาติถึง เก้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีพวกสารกันเสียนะคะ หรือสารประเภทซัลเฟตหรืออะไรต่างๆนะ ด้วยด้วยกลิ่นด้วยอะไรต่างๆของเขานะคะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ คือลักษณะของ ครีมเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเนื้อครีมที่มันมีความบางเบานะคะ แต่ว่า ซึมผิวนะคะ ได้ลองได้ลองแบบว่าทดสอบดูเนี่ย ก็คือมันซึมผิวได้ดีนะคะ ไม่เหนอะหนะนะคะ ตัว night cream เนี่ยอาจจะมีความเข้มข้นกว่ากันนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่เหนอะหนะนะคะ แล้วก็เอ่ออย่างที่บอกค่ะ มันก็จะไม่ก่อให้เกิดการแพ้หรือระคายเคือง เพราะว่ามันเป็นสารสกัดธรรมชาตินะคะ เอ่อส่วนใหญ่ของผลิตภัณฑ์สองตัวนี้หลักๆก็คือจะเป็นในกลุ่มของ น้ำมันนะคะจากธรรมชาตินะคะ หลักๆก็จะเป็นน้ำมันจากสาหร่ายนะคะ ซึ่งในนี้จะมีสารตัวหนึ่งเขาเรียกว่า ดี เอช เอ ซึ่งเป็นกรดไขมันนะที่ทำให้ฟื้นฟูในเรื่องของเซลล์ในเรื่องของผิวพรรณนะคะ รวมไปถึงน้ำมันจากแมคคาเดเมียนะคะ น้ำมันจากมะรุม น้ำมันจากเมล็ดข้าวนอกจากนี้ยังมี ตัววิตามินซีนะคะ ซึ่งเป็นส่วนผสมที่สามารถละลายนะคะ เป็นสูตรที่สามารถละลายในไขมัน เพราะฉะนั้นมันก็จะซึมเข้าสู่ผิวได้ดีนะคะ ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะก็จะช่วยในการฟื้นฟูเซลล์ผิว แล้วก็ป้องกันอนุมูลอิสระต่างๆ ยังมี milk peptide นะคะ ซึ่งเป็นโปรตีนที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิว เห็นไหมคะว่าโหสรรพคุณล้นเหลือมากๆนะคะ ใครไม่ลองใช้เนี่ยจะพลาดอย่างมากนะคะ